ท่านปวกนะครับผมสวัสดีครับนะครับคลิปนี้ชั่วโมงนี้เวลานี้นาทีนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่าน
ลองที่บอกกันนะ
ต่อต่างรักประเทศนะครับก็คือคุณ อะไรนะอยู่ไหนนะไม่เห็นนะครับไม่เห็นชื่อเสียงเรียงนามเลยนะครับให้เกียรติข้าพเจ้ามาเปิดกราฟนะครับ นี่เลย จากที่เห็นนะครับ
มาดิ เอ้า มาดิ
เปิดนี่ก่อนเลยครับ
ยิงแกดิยิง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 ป้อมไอ้สัตว์ยิงป้อมไอ้สัตว์ยิงป้อม
09 ก็มี ตอเลส ตอเลส ตอเลสแล้วก็ตอเลสนะครับ10ตัว นะดูว่าจะได้ตัวดีไหม
ด่าเหี้ย
นะครับไม่มีอะไรเลย09จะมีใครนะมีตอเลส
โรนัลดิโญ่ ฮิบา
เดี๋ยวมันป้ามัน limited
สลาตัน
มีตอเลส
เทอร์รี่อองลี
ตอเลสสลาตันตอเลสสลาตันนะครับ10ตัวสลับกันไปนะครับ มาเลยครับ มีเพลงไหมดีไม่มีเพลงนะครับ อ่ะเปิดเลยครับ โอ้ย ทีวีจีฮะ
เศร้าไม่มีดวง
เอา
อะไรวะไม่ได้
limited นะเนี่ย ราคาขึ้นนะดิโอ้ผมมีดวงเลยตัวนี้ ตอนนี้ต่อครับน่าจะได้ขอตอเลสนะฮะ เอา
3 ปีไปไหนวะ
เมืองเป็นอะไรของเมืองเจอลาดทำไมมึงไม่มาแบบเป็นแบบเบอร์เบส หมดแล้วหมดทุนเลยมาดู EC นะครับ โอ้ ปรสิต ฮีโร่ อ๋อ เอานี่เลย ครับ30นะครับ การจากกิจกรรมอัปเปลนะครับ ของคุณต่อต่างรับประเทศนะครับ อาจารย์ยังมาครับ โคนมาต้า กเรตเบลครับสมัยเป็นเด็กน้อยครับเรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ
เอา VIP ดีกว่า รออีก14 นาที 14 นาที
แล้วมันจะเท้าโต๊ะมันทำพระแสงอะไรเนี่ยมันจะหัก
ฮะอันผ้าเช็ดเท้าไม่ใช่โอ้ สลาตัน
วีเอล่าบวก6
สลาตันบวก6
ซลาตันปีนี้ไม่เก่ง โอ้
โอ้ บวก5ทำไมไม่ได้บวก6วะ
ทำไมทรงผมกับอันนี้มึงเป็นอย่างนี้วะ <laughs> มึงเดือมากเลยนะ ใจละต่อต่างครับถ่ายรูปไปส่งให้เจ้าของเขาดูเขาหน่อย
กูดีร้อน มันก็ร้อนเหรอวะเราไม่ได้เปิดหลังบ้านวะ
เปิด เมียกูปิด
นี่กดจะหมดแล้ว น้อย
มาต่อกินยากิน
โอ้
โอ้ นี่
มันคือใครครับ
ถ่ายทำมือ
ดูดิแมวเจ้านัดพบสาว
อยู่ไหน
ดู
ไปเอามาด้วยไกล
สารคดี ข้างบนจะเป็นเมืองไอ้เปล่าข้างล่างจะเป็น ไอ้ใต้น้ำ
จีเวอร์ครับแล้วกัน
ถ่ายอยู่เมืองนี้คุ้นเมืองอะไรเนาะ
นะขอเล่นด้วยฮ่าหัวร้อน
โดบวก5
ถ่ายสารคดีอยู่
ขอโดนะครับ
450M
เป็นกษัตริย์อะ
เข้ามาจริงๆ เข้ามาถึงแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับกู บวกค่า2ตัวเลยนะ
ไม่มีนาคด้วย
หัวร้อนคืออะไรครับแจ็คครับ
เขาถ่ายอยู่ ระเบิดแล้วนะ
มาครับต่อครับ อ้าวทำไมฮะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้กันเจ้าของดีครับบวกค่า2ตัวแล้วนะครับ มา
โอ้หกใบ หกใบ1,000M สูตรเจ้าเหมือนเดิมครับ17ตัว
ฮะ อะไรนะ
คัดโอ้คัดเยอะจัง เอามาเลี้ยงใหม่ซะเอาออกหมดเลย
เอาหน้า มันคือความเชื่อของมนุษย์เรานะครับ ผมเชื่อว่าผมต้องได้ฮิโกอินนะฮะ
บวก2จะบวก5ป่ะ ทำไมถูกจัง
เดี๋ยวโต๊ะหักหัวล้าน <laughs> บีบีจีจีจีสวัสดีครับคุณบี คุณบีจีจี3ตัว ฮิกัวอิน
แล้วเจ้าแมวเจ้าสิบวกแล้วคุณน่ะคุณ
ฮิ
ไอ้เอาแมว
เอาแมวกันเริ่มครับ
ไม่ใช่สมองมันเหรอ แก
ไอ้บอกว่าได้ ตายตายตาย
จะเป็นเครื่องแล้วเปล่า
เอ๊ะเสื้อ เดี๋ยว
บุกขึ้นเดือนนึงเลย ได้ละ มันอิสรภาพมึง ฮ่าหัวร้อนหัวร้อนล้านห้า
เอาละเอากี่เอ็มนะ โอ้การ์ดพรีเมียมคูณ5ขยันออนโทรศัพท์จริงเลยนะครับ
ฮะ เปิดทีละใบนะครับ
ทำให้ของแตกเฉยๆเอาจะให้ของแตก
ขอบคุณครับ
เออ
ที่ได้บวก5คุณพลวิวัฒน์นะครับรัตนพลเสนานะครับ บวก3
บวก5 120 ล้าน
บวก6บวก6อย่างเดียว
บวก6 360 ล้าน
บวก4คุ้มเถอะวะรหัสไปวะ
520 ล้าน
เที่ยงใส่ เสาอะเนาะ
อืม
จะขำทำไมเนี่ย
มาไงเนี่ยเขาหลงยุค
ไอดีเขาเนี่ยไอดีเนี่ยคุณ พลวิวัฒน์รัตนพลเสนานะครับจนจะ4 ทุ่มแล้ว
เขาหลงยุคมาจากไหนเนี่ย
แพ้มือจะเช็คนะครับ
เฮ้ยทหารไปไหนหมดวะเฮ้ย มันออกราคาเขาจะออกไปหมดแล้วไง
โอ้10 ยูครับด็อกบาร์ด็อกบาร์ด็อกบาร์เลยนะครับดูรัวๆเลยนะเดี๋ยวผมเปิดลีลาหน่อยนะครับ อุ้ย
อยู่ไหนหมดวะ
บวก3นะ
โอ้
อุ้ย
ราคาต่ำลงเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวจาก3 8 2 <laughs> รั่วครับ อุ้ย
บวกสี่
รั่วไปครับไม่ฮะ เฮ้ย
บวกสี่ แล้วท็อปร้อยมันเป็นอย่างนี้วะ
ก็10 ยูอ่ะมันกากจัดบวก5เลยพี่ครับเดี๋ยวผมจัดให้นะฮะแต่ละตัวครับ
ท็อปพันท็อปพัน
เปิดการ์ดท็อปพันผ่านไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับน่าจะไม่พอนะครับมาไปครับ
มาเลย
พรีเมียมระดับ5เลยนะ ต้องได้สักตัวมันต้องมาสักตัวต้องวิ่งต้องวิ่งอ่ะมันต้องวิ่งแล้วล่ะจังหวะนี้มันต้องวิ่งแล้วล่ะคุณ
เนม่า มีเนม่า โด
นั่นเอโต้มาแล้วครับ
มันเย็ดไม่ได้มันเย็ดไม่ได้
คาโซโน่ครับ อีบ้าครับ คุ้มคุ้มเจ๋งเจ๋ง มันคืออะไรครับคุ้มคุ้มเจ๋งเจ๋งเขาไม่ได้เติมครับ เขาดองมานะฮะ
ต้องแตก
รอใจรอใจ
มันต้องได้ครับมันต้องได้นะครับจังหวะนี้ครับ
เออ
นั่นเอโต้ครับตัวที่2แล้วครับ
เหมือนเดิมเนาะ ปลอดภัยแล้วใช่ป่ะ
มันมีแพงสุดมาแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยมันให้มาแค่นี้ใช่ไหมจะให้มาแค่นี้ใช่ไหม
ควบใส่
เอโต้เนี่ยมาอะไรเยอะแยะครับ
เสาเลย อันนี้เป็นโรคไวรัสไง
แล้วหายตั้ง
ครับผม
หายเลย
บอทแม่ฮะมาทำไมปีนี้บอทแม่ปีอื่นไม่มาเลยครับ
พ่อจะทำอะไร
อ้าว66ด็อกบามาทำไมครับ
ไม่ตีกันเลย
ลามอสมาผิดปีนะเอาปีใหม่เอ้ยสลาตันมาบ่อยเกินไม่อุ้ย บอกแล้วมันต้องมีอุ้ย อู้ไม่ใช่ <laughs> โจอีบาตันนะครับอุ้ยสเต็กอัพนะปี15อัพวูเบซี่คุบอุ้ย นะก็แต่ละตัวก็ดีๆทั้งนั้นโอคาลิกมาแล้วอ้าวลูนี่ครับสมัยนี้ยังบวมอยู่นะอุ้ยลอยเอออีกอุ้ย โอ้อิลูนี่ครับมาแล้ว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 ครับท็อปเล่นมาผิดปีครับขอเบอร์เบสได้ไหมไมคอนครับ
ของมันไม่ได้ไหม
พี่ผมเพิ่งเล่นอยากรู้ว่านักเตะเก่งๆอุ้ยอยู่ที่ราคาหรือว่าครับอุ้ยอยู่ที่พลังนะครับ
มันเป็นอย่าง Mooddy
ได้ไงมันแสงมาไง
ฉากก็แหลดีใช่ไหม
น่าจะอยู่ที่ฝีมือนะครับ ฝีมือในการเล่นนะครับคุณมิสเตอร์เทคครับ
นอนซะนอนในรังนู่นน่ะ
อู
อุ้
้
ย พี่เล่นอยู่ไหนครับเล่นอยู่บ้านครับทินพัฒน์โพสาจันทร์ครับสวัสดีครับ โอ้โหเขาเขียนนักเตะได้ดีมากเลยนะครับอุ้ย เหนื่อยครับ อุ้ย อุ้ยไม่ใช่ครับ <laughs> อุ้ยอุ้ยเจลาดแพง
ขึ้นนี่จะขึ้นกำลังจะขึ้น
limited
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายครับ
ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาถ้า
ถุย
ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้าย
ขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้นมา
ตัวสุดท้ายครับอุ้ย
ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว
ขึ้นมาทำไม้
อุ ย
พากันไปยังกัน
มาเน่อัพราคาขึ้นตั้ง 2M เลยเหรอเนี่ยให้ตายเถอะ
ไปทำยัง
ซับ เดี๋ยวเร็ว ซับ เดียว
โอ้จัก
ซับเร็วหน้าดังยังครับยังไม่ดังครับเปิดลำโพงครับมันจะดังนะฮะ เรียบร้อยครับกูเคลียร์เกลี้ยงเลยไกล <laughs> การ์ดเขาการ์ดจะมาจะชอบแล้วเคลียร์สักเกลี้ยงเกลี้ยงแมปเลยนะฮะ
บอกแล้วอย่าไปชักว่าวชักว่าว
อีก5 นาทีสู้ดิ ให้เจ้าย่อยก่อนกลับ
พี่ทำหน้าตาตลกมากขอบคุณครับ
มันตลกอยู่แล้วหน้าตาอย่างกับกวนตีน สร้าง
<laughs>
เฮ้ยแจ็คซ่าทีเฮดน่าจะไปแล้วมั้งเนาะ มันเป็นสายแคปนะแจ็คซ่าทีเฮดอ่ะที่บวกตัวบวก4ให้หมดเลยเขาบอกมาครับ ผมเป็นคนดีนะฮะใครสั่งอะไรมาผมทำให้หมดครับ
อู้ทีมอะไรเสื้อขาวสองเสื้อ
อ่ะ
ดูเรื่องนั้นน่ะแบ็คซิมัส
มาดริดครับเสื้อขาวเหมือนกันนะ2ชุดเลย
<laughs>
เป็นเรื่อง
สีไม่มีต้องไปซื้อเอา
ระหว่างชาวโรมันกับชาว ฮิว
ขายเลยพี่
แน่แน่อย่าขึ้นมา
<laughs>
ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย
ขายตรงไหนครับ
อะไรวะตึงเลยนะ
ไปเอง
ดังเป้งเลยนะครับเสียงแตกครับ <laughs> ข้างหลังมันแช่งมาครับไอ้บ้านั่นครับ บักไก่เด้อ
ซื้อเอเนจี
ไปตัวละคร
ทำ quest ไหมครับทำ quest ย่อยไหมครับคุณพลวิวัฒน์ครับ เจ้าของไอดีเขานะครับ
ยืนรอ
บ่ต้องห้อง
ติดไหมติดไหม อุ้ยติดอีกแล้วครับติด
ไปไกลเลย
ยังไง
แมว
เย็นยัง
ปีนมันนี่
ฮะ
โอ้ยเนาะ
<laughs> ยังอยู่เหรอ
พี่ถามไปแบบไหน
มันก็ไปละ ปกติไปแล้วนะวันนี้อยู่นานนะครับอยู่ยาวเลยนะครับเพราะว่าออนช้ามากไปนอนก่อนนะครับครับผมบ๊ายบาย
พี่ขาวซื้อพี่ขาว
กล้องครับอุ้ย เอาแตก
นั่นแล้วจะปีนมาทำไม
มันไม่ใช่คนละตัวเหรอวะ ตัวใครก็ตัวมันเนี่ย
มันตึง
มันหูไงเอาเวลาปุ๊บมันก็ปีนเขาโหลด
ซื้อของกันไม่ได้รีบเปิดดิ ได้ทั้งสองตัวหรือเปล่าได้ปืนด้วย
ห่วย
จะได้ตีตัวไหนล่ะ
ปีนเอาอะไร
อุ้ย
ไม่ทำ quest ย่อยเหรอ <laughs> เอาเจ๊งมาอีกแล้ว
อุ้ย
เปิดด้วยได้ล่าง
ต้องดีใจแบบใหม่แล้วนะ
วอต้าด้วย
กวนตีน ดีใจเลย
จะบวก5เร็วนี่บวก4เยอะแยะ
เจ๊ก็นอนแล้วค่าหลานกล้อง อะไรทำอะไรบุกค่า
จะบวก5เร็วมีบวก4 เยอะแยะ
ฟาร์มได้แบบไหน ตอนที่ฟาร์มนะวะก็เล่นดิ ตัวแต่ละตัวมันไม่เหมือน
อุ้ยติดเฉยเลยนะครับ
มันจะ
โอ้ยสลาตันมา4ตัวแล้วเป็นอะไรกันนักหนากับไอ้ดีนี่สลาตันนี่
ได้
เอาแต่คนละปีนะครับ <laughs> ตู้ละมดฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับแฮงเอาเวอร์ซ่าใครวะ
มันจะ
ตู้ละมุด
มีบีที่
ตู้ละมุด
ได้
ตู้ละมุดสวัสดีครับมาช้าดีกว่าไม่มาขอบคุณครับอุ้ย คนแก่บ้าเกมฮะขอบคุณครับ
ใครตู้ละมุด
สวัสดีครับมาช้าดีกว่าไม่มาสวัสดีครับคุณธนทรนะครับ ธนทร <laughs> อีบาจะกระอ่อนอยู่เลยนะ
อ่อน
หน้าตายังอ่อนมากเลยนะครับ ซับแล้วนะครับขอบคุณครับคุณธินพัฒน์โพธิสาจันทร์ครับขอบคุณนะครับซับแล้วนะครับ ซับในนะ ซับหน้าอ้าว ดูดิดูหน้าตา แหกมันบอกว่า แหก <laughs> พี่บุดดี้หนูหนาวค่ะ ก็กระโดดเข้ากองไฟครับจะได้ร้อน <laughs>
เอาเสื้อออกมาห่ม
เออถอดเสื้อมาแล้วก็ห่มสิ หนาวแล้วไม่มีผ้าห่มก็เอาเสื้อมาห่มสิ
บางตัวก็ซื้อไม่ได้เนี่ย
อุ้ย
ที่จะเป็น
ตลาด limited เก็บเลยนะครับ
เออก็ซื้อไม่ได้มันจะแบนเป็นสีวงกลมสีแดงในเกม
คนไทยตื่นตลาดนะฮะ
แล้วก็ ตัวไหนอีกวะ
อย่าด่ากูนะ
นิสัยคนไทยก็อย่างนี้ ไม่เป็นไรหรอกเราก็ไม่นิสัย
โอ้ยเวทสามเลยนะ
เสียตรงไหนเลย
เวทสาม
ใช่ คนไทยเรา
เราชอบตื่นมีปัญหาไหม
โอ้โหเวทสี่
เสียดายเงินที่หมดไปหลายบาทครับ
อันนั้น
สวัสดีครับคุณโอเว่นธีรดร
เอ้ยไม่ใช่อันนั้นเวทอันนั้นแข็งเลย
อยากโดนของคุณมากเลยครับรอ
เอ้ยอันนั้นลมเออ
ผมหน่อยได้ไหมครับ
ลมนะ
เงินพี่หมดไปหลายบาทครับเสียดายเงินพี่
หายาก หายาก
รู้ว่าไอ้ค่า
หมดไปหลายบาทครับ เงินผมหมดไปกับอะไรครับ
คืออะไร
สี่ไม่ปล่อยแสงไง
ค่าไฟ
ค่าไฟเนาะ
ว่าแสงทำอะไรได้
อะไรนะ
พี่ครับรับตีบวกให้ผมไหมครับ
ระยะไกลเหมือนกับไอ้นั่นไง
คุณธนทร
เหมือนกับไอ้ที่วง
เชิญชามครับน่าจะ
วงล้อไงวงล้อ
หมดแล้วนะครับแหมกูตีบวกติดดีจังนะฮะ ไอดีของคนอื่นนะครับ
จะแรงอยู่เลย
ขับยาโซ่นี่ก็สายโหดอีกตัวหนึ่งนะฮะ
มีโอกาสที่เราครอบแกมีโอกาสมีลงครอบพวกมือด้วย
ของเครื่องอีกแล้ว ไม่อยากจะนั่ง
อันติมันคล้ายๆกับไอ้ที่มัน
เอาเหรอ
เอ้าติดอีกแล้ว
โดดดึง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 
มันจะหมอ
อะไรนะ
ปลา
ทันไหมล่ะ
คืออะไรอะไรขึ้น
หัว ลาพิโช
บวก 6เตียโก้
ตั้งแต่อันติมันแรงเลยสวบจับ
ตังค์มันนี่น่ะ
อีโก้ก็ต้า
ตาย
บอกปล่อยแน่
ติโก้
ตังค์มันไหมน่ะ
ปล่อยแน่ว่ะ
ฟิโก้ติโก้ โลโบ
ห้อง
โอโฮ
โอ้แม่
อาฮา
ไหวเปล่า
เอาน้ำมัน ราด
แมวชอบมุดกล่อง
นั่งบน
เด้อหมอให้หรือเปล่า
อยากอุ่นจัดเลยค่ะ ใจเย็นๆนะครับค่อยๆพิมพ์นะฮะ
เนี่ย
ใครพิมพ์ผิดมาผมก็อ่านผิดตามนั้นนะครับ
อย่าง ทุกคืนเลย
ครับจัดบวก4แล้วนะครับจัดบวก5 ตัวบวก4ที่มีทั้งหมด
ที่ออกนาฟ้าละมันจะได้แรงถึง 5 ล้านออกนางฟ้า
กี่ตัวจัดหมดนะครับ
แค่นี้พี่ยื่นแต่เขาวิ่งหนีหลาน
อืมออกนางฟ้าเลยจะได้ถึกกว่าถ้าพี่ได้สดเลยพี่จะ
แล้วไม่ได้เหรอ อ่ะเขาก็ถืออะไรไหนไหนข้ามข้ามนี่
รัดนี่นะ
เอาไม่เลย
โอ้
เสียบคอ
ลืมดูตังค์เจ้าของแล้วครับ 500M ได้ครับแต่อาจจะกากอาจกากนะครับเล่นมาตั้งแต่6 โมงเช้าเริ่มปวดตาอ๋อถ้างั้นก็พักผ่อนได้เลยครับ
ถ้ามีแบบนี้แต่ฟาร์มเลย
แคมเปียน คัมเปียโซครับอ๋อครับไม่เป็นไรครับ
ฟาร์มก็
ความไม่เป็น
เดี๋ยวเคลียร์บอลกันเคลียร์บอลกัน
ก็ต้องอันนั้นไง
ลืมดูเงินเจ้าของเขานะครับเขาบอก
เอาตัวนี้ก่อนเอา ตัวเวทเอาตัวที่มันเป็นใช้เวทก่อน
จัดเลยดีกว่ามา
เอ้ยไม่ใช่เพิ่มมานาก่อน
ขอให้ติดนะฮะตัวล่อมีเยอะอยู่นะครับตัวล่อพวกที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะผมจะทำตัวล่อครับ
ไม่ใช่ ไอหินไง บอกให้ไปตามช่วยไง หินปุ๊บแล้วเราเอาไอ้ตัวกบตัวกบแล้วก็ไอ้หมา
เอาทำไมไม่มีวะตัวนี้ฮะ
ก็ไปฝั่งนู้นเลย
บนบนไปบน
บอกให้เขามาช่วย
นี่คือตัวล่อหนึ่งในตัวล่อนะครับ
ไอ้ยีมันจะไปฟาร์มเหมือนกัน
มีตังค์อ่ะซื้อรับซื้ออายแล้วไม่มีตังค์ไม่มีตังค์วะ
โอ้ยยากแต่เนาะ
ทีโอบนคอร์ดไม่มีนะฮะ
หายไปลูกนึงแล้วเมื่อกี้
มันต้องมีมีดนะมีดของเขา
เห็นบ่นี่นะ
ครับไม่เป็นไรนะครับคุณธีรธรครับ วันหลังก็ได้ครับผมไม่รบกวนแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวท่าน
ซื้อได้ไหม
ไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับ
ไม่รู้
ต้องนอนนะครับเล่นแต่เช้าแล้ว
สายฟาร์ม
วันนี้สนใจไหม
เราต้องไปดู
อะไร
ต้องไปดู
ย่อยอีกบ่
ใช่ ครับใช่แล้วจะกลับแล้ว
กาละวะ
อืมครั้งสุดท้ายแล้ว
มาสักครู่นะ
โทษทีเลย
เยอะเยอะเยอะกดออกหน่อยมันจะค้างอ่ะ
โอ้ตัวนี้น่าย่อยไปวะ อุ้ย ไม่น่าย่อยแล้วต้อง100 กว่าเอ็มน่ะ
140M
ไม่เอาครับ ของเขาอื่นเขาครับ เราไม่ทำฮะ
คนละ
เราไม่ได้ชั่วร้ายขนาดนั้นครับนี่ครับคือเป้าหมายของผมนะครับ
สายไหน
4 บวก 3ครับเอเดนอาชานะครับ มีแค่ตัวเดียวนะฮะ
ดูให้ดีมันออกอะไร
ตัวนี้บวกให้แหกไปครับ เป็นตัวล่อนะฮะ เอาเนย์มาร์ครับตัวแรกครับ
ต้องดูของเขา
เข้าไปยัดเลยนะฮะ ไม่ต้องล่อชนเลย
มันต้องดูในแมป
ไม่มาติด
เอา
ก่อน
เดี๋ยว
เออ เปิด
บ้าวโอเว่นโหดค่ะ
ไม่ใช่บอลนะไม่ใช่บอลนะเนี่ย
เออ อันนี้มันซื้อได้
อ่า
สายใครสายมัน
ห้ามใช้แต้มใช้แต้มมันไม่ติด
เหรอ
ไม่ติดจักรอบเลยผมลองแล้ว
มันต้องมีนี้เหรอ
เหรอ
ไม่เกี่ยว
นั่นไงครับ
อันนั้นอันติเฉยๆเหมือนกับพวกคิว
คุณธนทร
ช่วยเหลือไง
ไม่อันเนี้ยมันผ่านะมันผ่าผิดนะอันเนี้ย
เจ้าของไอดีเขาอยู่ไหนวะรัตนพลชื่อพลนิวัฒน์รัตนพลเจดาไม่ใช่คุณธนทร <laughs> ไม่ต้องรอชนเลยใช่ไหมของคุณ
ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
ไม่ อย่าฟาร์มของอย่า
โอ้
ไม่ต้องชนเลยนะครับฟาดเลยนะฮะ
ไม่ฟาร์มแล้ว
ฟาร์ม
มันจะติดยากมากเลยนะ
ติดยากนะ ผมเคยมีเจอหลาชุน6บวก9บวก5ตอนนั้นราคา79ล้านเอง79ล้านเลยตีบวก6แหกเลย <laughs> ตีทำไมครับ มาครับตัวนี้ต้องใช้แต้มครับกูไม่เชื่อคนไก่อยู่ข้างหลังนะฮะ โอ้มลึกกึกกีมลึกกึกกีมลึกกึกกีเพียงโอ้มลึกกึกกีมลึกกึกกีมลึกกึกกีเพียงโอ้มลึกกึกกีมลึกกึกกีมลึกกึกกีเพียงโอ้ มันต้องเต้นท่านี้นะ นาตาลีใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนี้นาตาลีโตแล้วนะครับ จำได้ไหม นาตาลีขนาด ต้องเพลงนี้นะ
สามคนมัน
โอ้มลึกกึกกีมลึกกึกกีมลึกกึกกีเพียงโอ้มลึกกึกกีมลึกกึกกีนะครับเห็นครึ่งตัวนี่อาจจะพิการก็ได้นะครับ <laughs> คนพิการมานั่ง stream นะ5 4 3 2กดรถครับกีฬาจัดครับ ติดติด ติด ติด นั่นไงกูบอกมึงแล้วว่าไก่มาเชื่อกู พอครับ
51M หรอ บวก6ต่อเลย
ไม่เอาครับกูไม่ได้บ้าจี้ขนาดนั้นนะฮะ เรียบร้อยครับ
โอ้เงิน 500M เนี่ย
หวานไม่อยู่
ได้บวกค่า1ตัวเอเดนฮาซาร์
ค่าทีม 2,000 เนี่ย
เขาเป็นสายดองไง
ผมไม่ได้ดอง
ได้เมสซี่ อาเกโร เนม่านะครับ มาใช้งาน อีโต้บวกติด กด ER ด้วย คุณโอมเลิฟคืออะไรครับพอครับ
คือบอกครับผม
นะเรียบร้อยครับ
นี่ตัวละ 100M ดิ
ใช่
ข้างล่างสุด
เอาเอ้ยนี่ไงโอ้โห เปิดได้นะตัวนี้นะมีอีกไหมมีอีกไหม เอาเอ๊ะบวก4ตัวนี้ไม่มีเนาะที่โอเวอร์คอร์ด
เลือดนั่นไง
หมดละ
เอาผู้ใดเฮ็ดแมวข่อย
ซื้อไม่ได้นั่นน่ะ
อ้ายบอกไก่เฮ็ดแมวเจ้า
ข้างบนของมันน่ะ
แล้วเจ้ามักอยู่นี่
หรือเปล่าเป็น
ลุงนี่
เติมเลือดไง
ขอดูสแต็กตัวนี้ถึงไหนวะ
ของมัน
ใช่ปะ
ตกใจเนาะ
อันที่ซื้อได้ก็คือ
นี่ฮะ
เพื่อนข้าง
โอ้ นิสัย โอ้มีแทงเกอร์
เก่ง โดดยันเลยใครแย่งบอล
โดดยันด้วยนะครับ มี skill โดดยันด้วย เนย์ม่าบวก5หน่อยครับ
ใจตัวเอง
บวก6ต่อเลยครับ
เออจะมุดเขาตัวนั้น
อ่ะ พี่ผมจะบอกสูตรพี่ดูฟ้าแลบด้านซ้ายให้แลบ2ครั้งแล้วจัดผมจัดวันนี้แสงสีม่วง2ตัวต่อเนื่องเลยนี่
มันก็ใส่
ลองลองลองออกบวกบวก
เดี๋ยวผมรอหน้าฝนนะฮะฝนตกแล้วผมจะรอฟ้าแลบ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะเข้า เล่นแรงแล้วนะครับเรียบร้อยครับ มาไกลมาย่อยของมึงเนาะ
เข้ามา
โอเคครับเดี๋ยวกดจุดบันทึกก่อนครับขอบคุณครับ